สวัสดีนะครับผม สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ZRC กับคอนเทนต์ของเกม CABAL กันนะครับผม วันนี้เราจะมาอยู่กันกับการสรุปเนื้อเรื่อง อี พี สอง กันนะครับ โดยเนื้อเรื่องในคลิปนี้ที่เราจะสรุปกันเนี่ย ผมจะตัดมาจากไลฟ์สดนะครับที่เราเคยไลฟ์กันไปแล้วแหละนะครับ ซึ่งจะนำมาตัดเพื่อให้เข้าใจกันง่ายขึ้นนะครับ และจะสรุปเฉพาะเนื้อเรื่องส่วนสำคัญนะ เพราะว่าใน live stream จริงๆเนี่ยมันค่อนข้างยาวนะครับผม แล้วก็ก่อนที่เราจะเริ่มคลิปนี้กันนะครับ ยังไงถ้าชอบรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Channel ด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากที่จะดาวน์โหลดเกมนี้มาเล่นด้วยกันนะครับ ก็สามารถกดโหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยนะ โอเคครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาต่อกันเลยนะครับ จากใน อี พี ก่อนนะครับในช่วงท้ายนะเราได้ทำการช่วยรินนะครับจากสมาพันธ์โจรนะครับแล้วก็นำตัวเธอกลับมาที่แคมป์ทีมสืบสวนใช่ไหมหลังจากนั้นนะครับเราจะกลับไปที่แคมป์สืบสวนอีกครั้งหนึ่งนะครับอัลเดบารันนะครับจะบอกให้เรารู้ว่าพวก Hidden นะครับได้เริ่มทำการโจมตีในหลาย ๆ จุดของเมืองแล้วนะครับแล้วก็เริ่มก่อความวุ่นวายกันเยอะขึ้น ซึ่งเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยผมขอเรียกพวก Hidden นะครับว่าพวกนอกรีตแล้วกันนะครับจะได้ตรงกับตามเนื้อเรื่องด้วยนะอเดบารันนะครับเขาจะให้เราเริ่มทำภารกิจสอบสวนนะครับในส่วนนี้ ซึ่งผลจากการสืบสวนของเรานะครับเราจะรับรู้ได้ว่าพวกนอกรีตพวกนี้นะครับได้เริ่มทำการโจมตีที่เมืองกรีนแล้วนะครับโดยทำการลักพาตัวเบนนะครับเป็นลูกชายของคอลลินนะซึ่งเป็นพ่อค้าอยู่ในเมืองกรีนนั่นแหละนะครับเราจึงจะเป็นคนรับหน้าที่ครับในส่วนของการเข้าช่วยเหลือตรงนี้นะครับหลังจากที่เราช่วยเหลือลูกชายของคอลลินได้แล้วนะครับมันจะมี quest เนื้อเรื่องรองนะครับที่จะเป็น quest เสริมนะ เอ็น พี ซี อิเลนนะครับโกรเซอร์นะครับเมืองทะเลทรายเขาจะบอกข้อมูลเสริมกับเราว่าเวราดิกนะครับผมณเวลานี้ปัจจุบันนี้เนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่ไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับอาการของนางเนี่ยค่อนข้างจะย่ำแย่นะเรียกได้ว่าจนถึงขั้นที่คนในเมืองเนี่ยเริ่มจะเป็นกังวลกันเป็นอย่างมากแล้วนะครับทีนี้ก็จะเข้าสู่ในส่วนของเนื้อเรื่องหลักกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เราดำเนินเนื้อเรื่องไปสักพักหนึ่งนะครับไอซ์นะครับจะเรียกเราเข้าไปที่หอประชุมนะครับเพื่อบอกกับเราว่าสมาชิกคนอื่นๆในทีมสำรวจเนี่ยฟีดและอาริโอเนลนะครับที่ออกไปสำรวจยังสถานโบราณต่างๆเนี่ยยังไม่กลับมาตามกำหนดนะครับซึ่งมันผิดปกติมากเขาเลยอยากให้เราเนี่ยช่วยตามหาโดยเขาจะแยกไปตามหาตัวอาริโอเนลนะครับแล้วก็เขาจะให้เราเนี่ยเป็นคนไปตามหาฟรีดนะซึ่งเมื่อเราไปถึงสถานที่สำรวจของฟรีดนะครับเราก็จะได้เจอกับเขาพร้อมกับตัวละครสำคัญอีก สอง ตัวนะครับผมซึ่งก็คือซิลเวอร์วูดแล้วก็แพทเทิร์นนั่นเองนะครับฟรีดจะเล่าให้เราฟังว่าเขาเจอ สอง คนนี้ขณะที่สำรวจสถานโบราณนะครับหลังจากการสอบถามแพทเทิร์นนะครับเขาจะบอกว่าเขาเนี่ยรู้สึกว่าสถานที่นี้มันแปลกๆนะเหมือนมันเป็นชะตากรรมอะไรบางอย่างนะครับเหมือนเป็นพรหมลิขิตที่ทำให้เขานะต้องดั้นด้นเข้ามาสำรวจนะเขาเลยลองมาตรวจสอบข้างในนะครับถึงแม้ว่าจะรู้สึกว่ามันอันตรายแต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยไว้ใจในตัวซิลเวอร์วูดมากเลยครับเขาเลยไม่ได้เกรงกลัวอะไรซึ่งแพทเทิร์นนะครับผมเจ้าหนุ่มคนนี้เนี่ยเป็นนักโบราณคดีที่มีความเก่งกาจมากมายอันดับต้นๆของประเทศเลยนะครับตัวเขาเองนะครับได้สำรวจไปแล้วทั่วทั้งทวีปนะครับทั้งทวีปเนเวอร์เอิร์ธเนี่ยเขาไปมาแทบจะทั้งหมดแล้วนะครับแต่ว่า เขาบังเอิญบังเอิญนะครับมาเจอกับฟรีดณที่แห่งนี้นะด้วยความสามารถของแพทเทิร์นนะครับฟรีดเลยได้ตัดสินใจชักชวนซิลเวอร์วูดกับแพทเทิร์นเข้าสู่ทีมสำรวจให้กับหน่วยสืบสวนของเรานั่นเองนะครับหลังจากที่พูดคุยกันนะครับเราจะได้รับข้อมูลว่าทีมของฟรีดเนี่ยมาสำรวจที่นี่เพราะว่าต้องการที่จะนำ Shining Relics เนี่ยครับกลับไปยังที่แคมป์ของหน่วยสืบสวนนั่นเองนะครับแต่ว่าในห้องนั้นนะครับมีเหล่า monster เนี่ยรายล้อมอยู่มากมายนะครับทั้งสามคนเนี่ยเลยไม่สามารถที่จะผ่านเข้าไปได้นะครับยังห้องเก็บของที่อยู่ตรงนั้นนะเขาจึงฝากนะครับให้มันเป็นหน้าที่ของเราในการเข้าไปจัดการนะครับหลังจากที่เราเคลียร์ monster เข้าไปจนถึงห้องสุดท้ายแล้วนะครับทันทีที่เราไปถึงจุดเก็บของ Shining Relics ได้นะครับเราก็สามารถเก็บมันมาได้อย่างง่ายดายเลยนะครับจนน่าตกใจเลยหลังจากที่เรานำไอเทมกลับไปที่แคมป์สำรวจนะครับทุกคนก็กำลังรอเราอยู่นะครับอัลเดบารันนะครับจะถามเราทันทีว่าเราได้นำไอเทมชิ้นนี้เนี่ยมาด้วยตัวเองคนเดียวจริงๆหรอเพราะว่าทั้งสามคนเนี่ยแม้กระทั่งที่จะยกไอเทมชิ้นนั้นขึ้นมาเนี่ยยังทำไม่ได้เลยนะครับเขาเลยตั้งทฤษฎีไว้ว่าไอเทมชิ้นนี้เนี่ยจะต้องทำปฏิกิริยาอะไรบางอย่างกับเราแน่นอนนะครับแต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยก็ยังไม่รู้ไอเทมชิ้นนี้มันคืออะไรแต่เขาสัญญานะครับว่าจะสืบค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติมให้หลังจากที่เราออกไปทำภารกิจอีกสักพักหนึ่งนะครับอเดบารันจะเรียกเราให้ไปหาอีกครั้งหนึ่งและจะให้ข้อมูลสำคัญกับเราว่าเขาคิดว่าไอเทมชิ้นนั้นนะครับน่าจะเป็นของ Sirius Sage นะที่หายสาบสูญไปเมื่อหลายปีก่อนนะครับโดยอเดบารันนะครับเขาจะบอกกับเราไว้ว่าไอเทมชิ้นนี้นะครับจะนำทางเราไปหา Sirius Sage ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับหรือว่าถ้าแม้กระทั่งเราก็ยังใช้ไอเทมชิ้นนี้ไม่ได้นะครับก็ให้ใช้ดวงในการตามหา Sirius Sage ซะนะครับเขาเนี่ยจะให้เราตามหาตัว Sirius Sage ให้ได้นะครับไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะครับจากนั้นนะครับเขาจะมอบ Shining Relics คืนให้กับเรานะครับและจะส่งให้เราเนี่ยออกไปตามหา Sirius Sage อีกครั้งหนึ่งนะครับข้อมูลเดียวที่เรามีณตอนนี้ก็คือข้อมูลที่เราได้รับจากเวราดิกนะครับก็คือว่าเวราดิกเนี่ยบอกกับเราว่าในคืนก่อนที่ Sirius Sage จะหายตัวไปนะครับซูลิวานนะครับ Call Alchemist เมืองทะเลทรายนะครับเป็นคนสุดท้ายที่ได้เจอกับเขานะครับหลังจากที่เราได้ไปสอบถามนะครับซูลิวานเธอได้บอกว่าซีเรียสเนี่ยมาถามหาถึงสัญลักษณ์พิเศษที่อยู่ในหนังสือของ Call Alchemist นะครับแต่ว่าเธอเนี่ยก็ยังไม่ได้มีคำตอบให้กับเขามากนักนะครับเธอจึงแนะนำให้เราไปคุยกับค็อกซ์นะครับ The Warehouse Keeper ซึ่งเป็น เอ็น พี ซี อยู่ในเมืองเดียวกันนั่นเองนะครับ เธอคิดว่าซีเรียสเนี่ยไปพบเขาด้วยในคืนนั้น ซึ่งหลังจากที่เราไปสอบถามกับค็อกซ์นะครับ เขาจะบอกกับเราว่าในคืนนั้นน่ะซีเรียสเนี่ยได้แอบมาหาเขาตอนกลางคืนจริงๆนะครับ ซึ่งเขาจะมาฝากข้อความถึง Grocer อีเลนไว้นะครับ ตัวละครของเรานะครับจึงไปสอบถามกับตัวอีเลนโดยตรงนะครับ ซึ่งเธอจะบอกกับเราว่าซีเรียสเนี่ยดูมีความกังวลต่อหลายสิ่งหลายอย่างอยู่มากนะครับ แต่ว่าเขาได้บอกเธอไว้ว่าเขาเนี่ยจะจากไปชั่วคราวนะครับ โดยเขาบอกกับเธอไว้ว่าถ้ามันมีปัญหาอะไรก็ตามเกิดขึ้นเป็นปัญหาใหญ่ที่อาเดบารันและเวรดิกไม่สามารถจัดการได้เนี่ยให้ติดต่อไปหาเขา แต่ตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้ระบุที่อยู่ที่ชัดเจนไว้ให้นะครับ ทิ้งไว้ให้เป็นแค่คำใบ้เท่านั้นนะครับ หลังจากที่เราดำเนิน quest เนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับ เอ็น พี ซี ไดตันนะครับ Grocer เมืองบัดดี้ไอซ์นะครับจะให้ข้อมูลสำคัญกับเราอีกอย่างหนึ่งว่า จริงๆแล้ว Sirius Sage นะครับได้เปลี่ยนชื่อและปลอมตัวเป็นกัปตันมาร์กนะครับอาศัยอยู่ในเมืองบัดดี้ไอซ์นะครับคอยช่วยเหลือประชาชนมาโดยตลอด ซึ่งไดตันเนี่ยจะเป็นคนบอกพิกัดของซีเรียสให้กับเรานั่นเองนะครับหลังจากที่เราได้พบกับซีเรียสในครั้งแรกนะครับเราจะได้มอบ Shining Relics คืนให้กับเขานะครับซึ่งเขาจะบอกกับเราว่า เราคือบุคคลในคำทำนายนะครับเป็นนักรบแห่งดวงดาวในคำทำนายนั่นเองนะครับซึ่งเขาจะเล่าให้เราฟังว่าตามคำทำนายนั้นเนี่ยราชาแห่งดวงดาวนะครับเป็นเสมือนผู้ที่คอยต่อกรกับความมืดมิดนะครับเมื่อ King Star หรือว่าราชาแห่งดวงดาวเนี่ยได้เจอกับเหล่าดวงดาวแห่งความมืดทั้งหกนะครับเขาจะได้รับพลังแห่งความมืดโลกจะเกิดความโกลาหลนะครับแต่ว่าในทางกลับกันนะครับถ้าราชันแห่งดวงดาวได้เจอกับพลังแห่งแสงสว่างนะครับหรือเหล่าดวงดาวแห่งแสงสว่างทั้งหกนะครับก็จะร่วมด้วยช่วยกันปกป้องโลกนั่นเองนะครับโดยเหล่าดวงดาวแห่งแสงสว่างทั้งหกนะครับจะประกอบไปด้วยตัวแทนของราชานะครับ King Companion นะครับหนึ่งคนเป็นสหายของราชานะนักรบผู้ปกป้องนะครับ Guardian Knight นะครับสี่คนนะครับและนักรบแห่งดวงดาวนะครับ Warrior Star หนึ่งคนนะครับซึ่งในหกคนนี้ Warrior Star จะเป็นผู้นำทัพจากคำทำนายนะครับราชันแห่งดวงดาวจะพบกับนักรบแห่งดวงดาวซึ่งเปรียบเสมือนผู้นำทาง และราชาเนี่ยจะเติบโตขึ้นเพื่อต่อสู้กับดวงดาวแห่งความมืดหรือที่เรียกว่า Six Star of Darkness ณ ตรงนี้นะครับจะบ่งบอกได้ไปถึงสองทางก็คือเหล่านักรบกลุ่มไหนที่เจอราชาก่อนจะนำพาโลกไปสู่เส้นทางนั้นนั่นเองนะครับถ้ากลุ่มนักรบแห่งความมืดเนี่ยเป็นฝ่ายเจอราชาก่อนนะครับโลกเนี่ยจะถึงคราวอวสานนะครับแต่ว่าถ้ากลุ่มนักรบแห่งแสงสว่างได้เจอราชันก่อนเนี่ยก็จะมีโอกาสในการปกป้องโลกนั่นเองนะครับโดยไอเทมที่เรานำมาให้ Sirius Sage นะครับชื่อจริงๆของมันก็คือ Seal Apocalypse Gas นะครับมันคือ Legacy of the Sage นะครับหรือว่ามรดกตกทอดของเราเซจนะพลังของมันก็คือมีหน้าที่ในการปลุกดวงดาวแห่งแสงทั้งหกนะครับจริงๆอันนี้เดี๋ยวผมเสริมให้นิดนึงนะครับมันจะมีในส่วนของ Legacy of the Lord of the Destruction ด้วยนะครับก็คือมี Legacy of Sage ก็จะมีใน Legacy of Destruction ด้วยนะครับเป็นของอีกฝั่งหนึ่งนะซึ่งในส่วนนี้นะครับ Sirius Sage เขามองว่าเราเป็นคนนำไอเทมชิ้นนี้มาได้เนี่ยเขามีความเชื่อว่าเราคือนักรบแห่งดวงดาวในคำทำนายนะโดยเขาบอกไว้ว่าพวกดวงดาวแห่งความมืดเนี่ยก็กำลังเตรียมการเพื่อจะให้มีการทำลายล้างเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งเช่นกันนะครับเขาจะมอบภารกิจนะครับในการถอดรหัสให้กับเราและตามหา Guardian ทั้งสี่รวมถึงตัวแทนของราชาด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยซีเรียสจะบอกให้เรารู้ว่าตัวการ์ดเนี่ยไม่ได้มีแค่ชิ้นเดียวนะครับจริงๆมันมีมากกว่านั้นนะครับให้นึกภาพคล้ายๆกับโพนิกิฟได้เลยนะครับเพราะว่าจะมีหลายชิ้นที่ส่งข้อความไปถึงจุดเดียวกันตรงระหว่างนี้นะครับระหว่างที่เรารอการถอดรหัสเนี่ยมันจะมี quest รองเกิดขึ้นนะครับซึ่งจะเป็น quest เสริมที่จะเล่าให้ฟังว่าพวกนอกรีตที่เราตามหากันตอนต้นคลิปเนี่ยจริงๆแล้วนะครับเป็นสมาชิกของ Dark Clan แล้วก็กิลด์นักเวทนะครับจากการสอบสวนพวกนอกรีตนะครับพวกนี้นะครับกำลังเตรียมการสำหรับการทำพิธีอะไรบางอย่างอยู่เพื่อที่จะสร้างโลกขึ้นมาใหม่นะครับพวกมันขยายกลุ่มอำนาจออกไปมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเหล่าพวกนอกรีตพวกนี้ได้เข้าจัดการกับ clan อื่นๆที่ไม่เข้าร่วมกับตนนะครับเช่น Plant Clan หรือว่า clan พ่อค้าใน อี พี หนึ่งด้วยนะถ้าใครจำกันได้จะมีการโจมตีใน อี พี หนึ่งเกิดขึ้นนะครับซึ่งพวกนอกรีตพวกนี้อยู่เบื้องหลังนั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีความเป็นไปได้ด้วยนะครับที่เหล่าพวกนอกรีตพวกนี้เนี่ยจะร่วมมือกับ Mage Guild และ Undead Clan ด้วยนะครับรวมถึงเหล่าแวมไพร์เช่นกันนะครับอันนี้ข้อมูลยังเฉลยไม่ครบนะ หลังจากที่เราทำ quest ไปสักพักหนึ่งนะครับตัวเกมจะนำเรากลับมาเข้าสู่ที่เนื้อเรื่องหลักกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ Sirius ได้ทำการถอดรหัสไอเทมชิ้นนี้ได้นะครับเขาจะบอกกับเราว่าใน Apocalypse Card นะครับที่เรานำมาให้เนี่ยมันจะมีแผนที่แสดงตำแหน่งของ Memorial Core นะครับซึ่งจะบอกเราถึงตัวตนของบุคคลในคำทำนายที่เหลือ เมื่อเราไปถึงสถานที่นั้นๆนะครับตัวเกมจะบอกเราถึงเหล่า Guardian ทั้งสี่นะครับซึ่งจะประกอบไปด้วยเวราดิก หยวน ริน และฟรีดนั่นเองนะครับหลังจากที่เรารายงานกับ Sirius ไปนะครับเขาจะบอกให้เรานะครับไปบอกกับสมาชิกที่เหลือทั้งหมดนะครับเพื่อรวมตัวกันนะครับแล้วเราต้องตามหาสมาชิกคนสุดท้ายที่ยังเหลืออยู่ก็คือ King Companion หรือว่าในส่วนของสหายแห่งราชานั่นเองนะครับโดย King Companion เนี่ยจะมีระบุอยู่ในตัวการ์ดใบที่สามนะครับโดยเจ้าตัวการ์ดใบที่สามนี้นะครับจะต้องใช้สมาชิกทั้งหมดนะครับเป็นตัวช่วยในการเปิดนะจะไม่สามารถเปิดได้ด้วยตัวเองนะครับจึงมีการรวมตัวกันในตำแหน่งของการ์ดใบที่สามนะครับแล้วก็ทำการเปิดผนึกนะครับของการ์ด Apocalypse ใบที่สามนะหลังจากที่เราเปิดการ์ดขึ้นมานะครับตัวการ์ดจะบอกกับเราไว้ว่า King Companion นะครับสหายแห่งราชาผู้อยู่เคียงข้างราชานั้นก็คืออาริโอเนลนั่นเองนะครับหลังจากที่เราไปบอกกับตัวอาริโอเนลเองเนี่ยเธอจะเล่าให้เราฟังว่าเธอเนี่ยเคยเห็นนิมิตนะครับว่าตัวเธอเองทำให้เด็กคนนึงต้องติดอยู่ใน Eternal World นะครับซึ่งตัวเธอเองเนี่ยก็ยังไม่เข้าใจความหมายของมันมากนักนะว่ามันคืออะไรนะครับและตัวของเธอเองเนี่ยในช่วงแรกก็ยังไม่พร้อมที่จะรับหน้าที่นี้นะแต่หลังจากที่ผ่านไปไม่นานนะครับเธอก็ตัดสินใจเข้าร่วมกองทัพกับเรานะครับเพื่อตามหาราชาแห่งดวงดาวเพราะว่าเธอต้องการให้ราชาแห่งดวงดาวเนี่ยได้สัมผัสพลังแห่งแสงนะครับก่อนที่ด้านมืดนะครับจะเข้ามาเจอเขาและชักนำเขาเข้าไปสู่การทำลายล้างโลกนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะคือผมสรุป อี พี สอง ของการ live stream เนี่ยมาไว้ในคลิปนี้นะครับจริงๆตอนแรกคิดว่ามันน่าจะยาวกว่านี้นะแต่ว่าไปๆมาๆก็ตัดเอาส่วนสำคัญเนี่ยมาเหลือนะประมาณนี้นะครับประมาณนี้เนาะนะครับผมสำหรับคลิปนี้ยังไงถ้าสั้นไปขออภัยด้วยแต่ว่าผมคิดว่าผมพยายามจะกระชับให้เข้าใจได้ง่ายที่สุดนะครับพยายามเอามาแต่เนื้อๆละนะครับจะได้ไม่มีการยืดเยื้อกันเกินไปนะครับถ้าชอบคลิปประเภทนี้ยังไงรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะครับสำหรับในเรื่องเกมคาบาลแบบสรุปนะครับสำหรับวันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผมบ๊ายบาย